สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับ วันนี้มาต่อกันในเรื่องของกีฬาไทยครับ เรื่องของกระบี่ครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อไปครับ สี่จุดสาม ครับ ขั้นตอนการแข่งขันกระบี่ครับ ซึ่งขั้นตอนการแข่งขันกระบี่ผู้แสดงพรหมนั่ง นั่งหันขวามือ ให้ผู้แสดงพรหมยืน ส่วนผู้แสดงพรหมยืน นั่งหันหน้าให้ผู้แสดงพรหมนั่ง ซึ่งประกอบด้วยครับ หนึ่ง การถวายบังคม เป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงครูบาอาจารย์ กระบี่กระบอง ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนแรกของการแข่งขันครับ นักเรียนดูพร้อมกันในหนังสือครับ ต่อไปครับ สอง การขึ้นพรหมมีสองแบบครับ คือ หนึ่ง การขึ้นพรหมนั่ง ปฏิบัติต่อจากการถวายบังคม โดยการนั่งรำ ซึ่งเป็นการรำเพื่อเคารพต่อพระพรหมให้ครบทั้งสี่ทิศ เปรียบเทียบได้กับหลักธรรม คือพรหมวิหารสี่ อันได้แก่ครับ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาครับ พรหมวิหารสี่ ต่อไปข้อที่สอง การขึ้นพรหมยืน ปฏิบัติต่อจากการถวายบังคม โดยการขึ้นพรหมพร้อมกับการขึ้นพรหมนั่ง ซึ่งเป็นท่ารำที่ใช้การยืนไล่รำสี่ทิศทาง เป็นการไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนการแสดง เช่นเดียวกับการขึ้นพรหมนั่งนะครับ ต่อไปครับ สาม การรำไม้รำ ท่าทางในการรำกระบี่ย่อมแตกต่างกันตามแต่ละครูบาอาจารย์ แต่ละคณะ แต่ละสำนัก โดยท่าไม้รำที่กล่าวต่อไปนี้เป็นท่าไม้รำตามแบบของอาจารย์นาคครับ เทพหัสดิน ณ อยุธยา บรมครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชากระบี่กระบอง โดยมีท่าไม้รำกระบี่ทั้งหมด สิบสอง ไม้ครับ ซึ่งได้แก่ ไม้ลำที่หนึ่ง ลอยชาย ไม้ลำที่สอง ควงทัดหู ไม้ลำที่สาม เหน็บข้าง ไม้ลำที่สี่ ตั้งศอก ไม้ลำที่ห้า จ้วงหน้า จ้วงหลัง ไม้ลำที่หก ปกหน้า ปกหลัง หรือควงป้องหน้า ไม้ลำที่เจ็ดครับท่ายักษ์ไม้ลำที่แปดสอยดาว ไม้ลำที่เก้า ควงเตะ ไม้ลำที่สิบครับ หนุมานแหวกฟองน้ำ ไม้ลำที่สิบเอ็ด ลดล่อและไม้ลำที่สิบสองครับเชิญเทียนครับ อันนี้คือก็เป็นท่า ไม้ลำทั้งหมดสิบสองไม้ครับ ต่อไปข้อที่สี่การเดินแปลงครับ เป็นลักษณะของการเดินที่พร้อมจะเข้าสู่ท่าต่อสู้ ซึ่งการเดินไปจนสุดสนามและกลับมาที่เดิมขณะอยู่ในระยะใกล้ ที่จะสวนกันให้ต่างหลีกไปทางซ้ายเพียงเล็กน้อย โดยอาวุธอาจจะถูกหรือ ระกันเล็กน้อยได้ครับ การเดินแปลงเป็นการที่ทั้งสองฝ่ายต่างจ้องดูเล่ห์เหลี่ยมของกันและกัน เป็นการอ่านใจกันก่อนการต่อสู้ครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับ การย่างสามขุม ก็คือการเดินเข้าไปหาคู่ต่อสู้ เพื่อหาโอกาสเข้าตีหรือทำการต่อสู้กัน ซึ่งการย่างสามขุมจึงเป็นการเดินจดจดจ้องจ้องครับอย่างมีท่าทางและมีอย่างระมัดระวัง ใช้หลังจากการเดินแปลงครบสองรอบและกับหัวสนาม ครั้งสุดท้ายแล้ว ทั้งคู่ก็ย่างสามขุม เข้าหากันครับ ต่อไปหกการต่อสู้หรือเรียกว่ากลมตี คือลำดับขั้นตอนในการตี ซึ่งเป็นการนำเอาการตี สะพายแหล่ง การตีแนวดิ่งการตีขนาน ชุดไม้ผสมมาตีต่อเนื่องกัน และนำเอาอาวุธมวยไทยมาประกอบเพื่อให้เกิดความสนุกสนานครับ เช่นการถีบการเตะเหล่านี้ครับโดยปฏิบัติต่อจากการย่างสามขุมมา ต่อไปข้อที่เจ็ด การขอขมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายเมื่อแสดงหรือแข่งขันเสร็จ เป็นพิธีและวัฒนธรรมอันงดงามของกีฬากระบี่กระบอง เมื่อขั้นตอนการแสดงจบ ให้ทำการขอขมาซึ่งกันและกัน โดยทั้งสองฝ่ายครับนั่งคุกเข่า จับอาวุธยกขึ้น พนมมือขึ้นไหว้ซึ่งกันและกัน นะครับ นี่เขาเรียกว่าการขอขมาเป็นวิธีการสุดท้ายครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ หนึ่ง การถวายบังคมคือ ให้เงินตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สอง การขึ้นพรมมีกี่แบบ นะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ จงอธิบายวิธีการลำไม้ครับ ตอบมาเช่นเดียวกัน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี ตั้งใจทำงานแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ